นิทานชาดกเรื่อง วานรราชผู้เสียสละ ในป่าลึกริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีต้นมะม่วงขนาดมหึมาที่ออกผลหวานหอมราวกับผลไม้จากสวรรค์ ฝูงวานรหลายร้อยตัวอาศัยอยู่บนต้นไม้นี้อย่างมีความสุข ภายใต้การปกครองของพญาวานร ผู้มีร่างกายใหญ่โตแข็งแรงและเปี่ยมด้วยสติปัญญา พญาวานรตระหนักดีว่าหากผลมะม่วงสุกหล่นลงไปในแม่น้ำและลอยไปถึงเมืองมนุษย์ ภัยจะมาถึงฝูงตนเป็นแน่ จึงสั่งให้บริวารเก็บมะม่วงที่อยู่ด้านแม่น้ำทิ้งเสียก่อนที่มันจะสุกงอม แต่แล้วก็มีผลมะม่วงลูกหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังรังมดแดงหลุดรอดสายตาไปจนได้ มะม่วงหอมหวานลูกนั้น หล่นลงน้ำและลอยไปจนถึงเมืองพาราณสี ที่ซึ่งพระเจ้าพรหมทัตกำลังสรงน้ำอยู่พอดี เมื่อทอดพระเนตรเห็นผลไม้สีทองงดงาม พระองค์จึงรับสั่งให้คนนำขึ้นมาถวาย และเมื่อได้ลิ้มรสก็ทรงติดใจในความอร่อยอย่างที่ไม่เคยเสวยมาก่อน พระเจ้าพรหมทัตปรารถนาจะได้เสวยผลมะม่วงนั้นอีก จึงรับสั่งให้ทหารล่องเรือทวนน้ำขึ้นไปเพื่อตามหาต้นมะม่วง ในที่สุดกองทัพก็มาถึงป่าและพบต้นมะม่วงใหญ่ ที่เต็มไปด้วยฝูงวานร พระราชาทรงพิโรธที่พวกวานรกินผลไม้ของพระองค์ จึงสั่งให้ทหารล้อมต้นไม้ไว้และเตรียมยิงธนูสังหารวานรทั้งหมดในรุ่งเช้า เมื่อฝูงวานรเห็นกองทัพมนุษย์ก็หวาดกลัวจนตัวสั่น พวกมันสิ้นหวังและไม่รู้จะหนีไปทางไหน จึงพากันร้องไห้คร่ำครวญอยู่ต่อหน้าพญาวานรผู้เป็นที่พึ่งสุดท้าย อย่ากลัวไปเลย พญาวานรกล่าวปลอบโยน ข้าจะหาทางช่วยชีวิตพวกเจ้าเอง เมื่อเห็นว่าหนทางเดียวที่จะรอดคือการข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ พญาวานรจึงตัดสินใจใช้กำลังทั้งหมดของตนเองสร้างสะพานให้ทุกคนข้ามไป พญาวานรผูกปลายเถาวัลย์ที่เหนียวแน่นไว้กับต้นมะม่วง แล้วรวบรวมกำลังกระโจนสุดตัวไปยังอีกฝั่ง แต่เถาวัลย์นั้นสั้นเกินไปเล็กน้อย ในวินาทีคับขัน พญาวานรจึงใช้สองมือยึดกิ่งไม้ที่หน้าผาฝั่งตรงข้ามไว้มั่น แล้วใช้สองเท้าเกี่ยวต้นมะม่วงฝั่งเดิมไว้ ทำให้ร่างกายของตนกลายเป็นสะพานเถาวัลย์ที่ทอดข้ามแม่น้ำ เร็วเข้าจงเหยียบข้ามบนหลังของข้าไป พญาวานรตะโกนบอกฝูงวานร วานรทุกตัวต่างรีบวิ่งข้ามไปอย่างรวดเร็ว แต่มีวานรเกเรตัวหนึ่งซึ่งแอบอิจฉาในความเป็นผู้นำของพญาวานรอยู่ลึกๆ ได้กระโดดกระทืบบนกลางหลังของพญาวานรอย่างแรง พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตื้นตันใจในความเสียสละของพญาวานร และรู้สึกสลดใจในการกระทำอันโหดร้ายของวานรเกเร พระองค์จึงรับสั่งให้ทหารช่วยเหลือพญาวานรลงมาอย่างนุ่มนวลที่สุด และปฐมพยาบาลบาดแผลให้ ก่อนจะสิ้นใจ พญาวานรได้ให้โอวาทแก่พระเจ้าพรหมทัตว่า หน้าที่ของราชาไม่ใช่การทำร้ายหรือเบียดเบียน แต่คือการปกป้องคุ้มครองเหล่าประชาราษฎร์ของตน คำพูดนั้นทำให้พระราชาสำนึกผิด และทรงให้สัจจวาจาว่าจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม นับแต่นั้นเป็นต้นมา พญาวานรในชาตินั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเอง